ให้เสียงพากย์โดย Boat Studio
ตามพี่มาเด็กๆตามพี่มา
เป็นไรวะเนี่ย
เสบียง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 
กินก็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 
ได้สิเด็กๆเอาเอาไปแบ่งกันนะ
เย้
กินเยอะไม่ดีนะ
เอาละพอเราต้องมาเปิดโค้ก เออมันไม่ออกอ่ะมันไม่ออก มันไม่ออก เหนื่อยจังเลย แล้วยังไงต่อล่ะ พี่ครับพี่ครับผมขอมาเปิดหน่อยได้ไหมครับขอบคุณครับ พี่หมีครับช่วยผมเปิดหน่อยครับผมเปิดไม่ได้ครับ
เอาเอามาสิเด็กๆเปิดแค่นี้เอง
ขอบคุณครับ
จะเรื่องอะไรจะให้พวกนายอ่ะน่ะโคกหน้าเลยจะตาย
อ่าพี่หมีใจร้าย พี่แดงครับพี่แดงครับเราโดนพี่หมีแย่งโค้กอีกเพกแล้วครับ
โอ้จะมีอีกนั่นเหรออ่ะเอาไปเลย
พวกผมเปิดโค้กไม่ได้ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ เดี๋ยวพี่จัดการให้เอง ตามพี่มา รอแป๊บนะเอาโค้กมาให้พี่
ฮะเอาไปเลยครับพี่พี่ทำอะไรครับ
รอแป๊บนะอือ อ่ะเอาไป
เย้ครับ
ได้แล้ว
โค้ก พี่แบ่งให้ผมเหรอ
ใช่เอาไป
อ้ำว้าอะไรจังเลยว้า ผมขอ อ่ะเอาไปเลย ต่อไปผมขอนะ
ไอแดงจะทำอะไรลงไปนะไม่